ลัคนาราศีกุมภ์ มฤตยูย้าย 2567 ถึง 2574 กุมรุ่งเรืองสุดในรอบ 12 ปี และผลาญมากเช่นกัน กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรือนตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมนั้น มีดาวพระเสาร์กลุ่มลัคนา ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนมาถึงณเวลานี้ ก็ยังได้ตำแหน่งณระองค์เกณฑ์ อยู่นั่นก็คือความมั่นคงของความเป็นปึกแผ่นของเจ้าชะตา และในปีนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันที่ดี ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้น เกิดความเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยทรัพย์สิน การขยับขยายเคลื่อนย้าย ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ยวดยานพาหนะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนกดุมภะได้ยกเข้ามาสถิตในราศีพฤษภ ถือว่าได้ตำแหน่งณระอุดมเกียรติ รีโสรชีวะ โดยมีถูกต้อง3องค์เทพ โสภีกุมรัก ดวงชะตาใดพรั่งพร้อมยศนั้นนาพัน ก็ถือว่าเป็นปีที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้น ได้ผลของดาวพฤหัสบดี ที่มีเกณฑ์ที่ดีที่สุดในรอบปี 12 ปี ถึงแม้ว่าดาวพระเสาร์นั้นยังกดทับลักษณะจึงทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น อาจจะเหน็ดเหนื่อยหรือแบกภาระอย่างหนึ่งอย่างใดเอาไว้ แต่ก็เป็นคุณแก่เจ้าชะตาในการใช้สติปัญญาใช้ความรู้เพื่อสร้างชื่อเสียงของท่าน สร้างหลักฐานของท่าน ในอันที่จะก่อให้เกิดความงอกงามในชีวิตทั้งทรัพย์สินเงินทอง อสังหาริมทรัพย์ ยวดยานพาหนะ จึงเป็นปีที่ดีมากๆ ที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งเดิมที่ดีอยู่แล้ว ให้เจริญยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม เหตุที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพเรือนพันธุนั้น ก็ทำให้เกณฑ์ในปีนี้ ท่านจะลดความหนักอกหนักใจ ความทุกข์เข็ญไปได้เยอะ เพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในปีนี้ ถือว่าได้นรอุดมเกียรติ อยู่ในเรือนกระดุมพระ ในเรื่องของการเงินของท่าน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว จะส่งผลในเรื่องของการเบียดเบียนลัคนาของท่าน ดังที่ท่านบูรพาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า ราหูเป็นสองแก่ลักษณ์ อาจจะทำให้เจ้าของดวงชะตานั้นเดือดร้อน เรื่องการเงินหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ราหูค้นทรัพย์ ซึ่งทำให้ชาวลัคนาราศีกุมบางดวงชะตานั้น อาจจะใช้จ่ายสิ้นเปลืองมากเป็นพิเศษ แต่นิสัยของเจ้าชะตาลัคนาราศีกุมนั้น มักจะเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียว เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่มักจะแสดงตนเป็นคนใจให้เป็น เป็นคนใจโต เพราะฉะนั้นเจ้าชะตากรรมจึงควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการพกเงินเยอะๆ ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตานั้นใช้เงินเกินตัวได้ เช่นเดียวกัน แต่การที่พระราหูจรอยู่ในเช่นนี้ อยู่ในภพเรือนกระดุมพระ ในเรื่องของการเงิน การใช้จ่ายรายได้ของลัคนาราศีกุม จะสถิตอยู่ในเรือนนี้ไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้า การทายพระราหูต้องทายในเรื่องของความลุ่มหลง ความเมามัว อันเป็นเหตุที่จะทำให้ท่านนั้นตัดสินใจผิดพลาด พิจารณาเรื่องของความลุ่มหลง ความไม่มีสติ พระราหูในตำแหน่งนี้ ย่อมส่งผลกับดวงชะตาบางดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ในทางที่ดีและในทางที่ร้าย เพราะการจรของพระราหูในปีนี้ สถิตอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นธาตุน้ำ และได้ตำแหน่งเป็นจตุรพิธในเรื่องของความสุขความเจริญ แต่ถ้าหากพิจารณาเรื่องธาตุนั้น หากพระราหูให้คุณแก่เจ้าชะตา ก็จะให้คุณในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง การมีโชคลาภและการประสบความสำเร็จในเรื่องชื่อเสียงเงินทอง เรื่องช่องทางในการทำมาหากิน เพราะโดยปกติชาวลัคนาราศีกุมนั้น มักจะมีความคิดที่เป็นเงินเป็นทองอยู่สม่ำเสมอ คล่องแคล่วในการทำมาหากิน ถึงแม้เจ้าชะตาจะเป็นคนใจใหญ่ใจโต เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองที่จะทำให้เจ้าชะตานั้นหมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ หรือทุ่มเทมากเกินไป แต่ในวาสนาของเจ้าชะตานั้น แต่ในวาสนาของเจ้าชะตา เป็นคนที่แสวงหาเงินเก่ง หาเงินได้ง่าย เป็นพื้นฐานทุนเดิมของเจ้าชะตามาตั้งแต่กำเนิด เจ้าชะตามีเมตตามหานิยมที่ดี เวลาเดือดร้อนมีปัญหาในทางการเงิน ก็ยังมีคนให้โอกาส มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ช่วยเหลือเจ้าชะตา ถึงแม้เจ้าชะตาจะหมดตัว ก็ยังพลิกฟื้นกลับมาได้ แต่ถ้าหากพระราหูในดวงชะตาของใคร ที่มีพื้นดวงชะตาเดิม ที่พระราหูนั้นได้ตำแหน่งมหาอุด ได้ตำแหน่งมหาจักร ได้ตำแหน่งราชาโค หรือตำแหน่งเกษตรอย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าการโคจรในครั้งนี้ พระราหูก็ให้คุณโชคชะตาเป็นอย่างยิ่ง การที่ดวงพฤหัสบดีนั้น ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักในปีนี้ ในการโคจรมาสถิตในภพเรือนพันธุของลัคนาราศีกุม แต่ก็มีเจ้าภาพร่วมนั่นก็คือดาวมฤตยู ที่เข้ามากุมร่วมกับดาวพฤหัสบดี ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ จึงเป็นผลกระทบต่อภพพันธ์ของท่านเป็นอย่างมาก จึงทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความสำเร็จในเรื่องของหลักฐาน ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของเผ่าพันธุ์วงตระกูลของท่าน เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นมาจากภพเรือนกระดุมพระและภพเรือนราพะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภและเกี่ยวเรื่องกับการเงิน จึงเป็นนิมิตใหม่อันดีในปีพุทธศักราช 2567 ชาวลัคนาราศีกุมจะมีข่าวดีทั้งในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ และสังหาริมทรัพย์บางเจ้า ชะตานั้นอาจไม่มีรถยนต์ ก็จะขวนขวายขายรถยนต์มาขับขี่ให้ได้ หากบางเจ้าดวงชะตานั้นหากไม่มีที่อยู่อาศัย ก็จะมีที่อยู่อาศัยขึ้นมาได้ เพราะการที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้ตำแหน่งณระองค์เกณฑ์อย่างนี้ ถือว่าได้คุณประโยชน์ในเรื่องของหลักฐานที่อยู่และครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงอย่างไรนั้นเจ้าภาพหลักก็คือดาวพฤหัสบดี ส่วนเจ้าภาพรองนั้นก็คือดาวมฤตยู ที่เป็นเจ้าภาพในเรื่องของความผันผวน การปรับเปลี่ยน การพลิกผัน การเปลี่ยนแปลง หรือการปฏิวัติ ในเมื่อร่วมกับดาวพฤหัสบดี กลุ่มร่วมกันอยู่ในเรือนพัน ก็จะทำให้ดาวมฤตยูนั้นส่งผลร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่กลุ่มร่วมกัน จึงมีความหมายในลักษณะของมฤตยูผลาญทรัพย์ ซึ่งอาจจะทำให้การเงินของบางเจ้านั้นเกิดความผันผวนขึ้นมา ซึ่งก่อนเนื่องจากปี 2566 ที่ผ่านมา ด้วยดวงชะตาจึงทำให้เจ้าชะตานั้นอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถึงแม้จะแสวงหามามาก ก็สูญไปมากเช่นเดียวกัน เดี๋ยวก็มีน้อย เดี๋ยวก็ไม่มี ซึ่งสวนทางกับรายรับ การเงินของท่านนั้นจึงวนลูปอย่างนี้ไปตลอดปีนี้ก็ว่าได้ หากท่านใดที่ทำงานประจำอยู่นั้นมีรายได้ที่มั่นคงในรูปแบบของเงินเดือน ก็อาจจะแก้ความผันผวนนี้ หากท่านใดนั้นอยากจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัว ก็ถือว่ามีความเสี่ยงเป็นอย่างยิ่ง ระวังจะขาดสภาพคล่องทางการเงิน เพราะราหูนั้นยังสถิตอยู่ในราศีมีน เข้าตำแหน่งค้นทรัพย์ หากถูกความอยากหรือความปรารถนาในสิ่งใดครอบงำ สติปัญญาของท่าน เมื่อใดนั้นท่านจะสูญเสียเงินชุดใหญ่ทันที เหมือนกัน เพราะเมื่อพิจารณาดูแล้วเจอทั้งราหูทั้งมฤตยูแท็กทีมกันเช่นนี้ เบียนกระดุมพระยังหนักหน่วงทั้งในบ้านและนอกบ้าน การที่เจ้าของดวงชะตานั้นจะใช้จ่ายเงินเกินตัวเกินบารมี ไม่เป็นผลดีอย่างยิ่ง และต้องควบคุมการบริหารการเงินให้มากเป็นพิเศษด้วย เมื่อพิจารณาถึงดาวเจ้าเรือนของดาวพฤหัสบดีนั้น ก็เป็นทั้งเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนราพะ ก็จึงจะส่งผลดีให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้น ถือว่ามีกำไรในชีวิตในเรื่องของการเงินเป็นอย่างยิ่ง มากกว่าราศีอื่นๆ เพราะกระดุมพระกับลาภะที่ได้ในตำแหน่งปทุมเกต และได้ในตำแหน่งอุดมเกียรติ ไขของกระดุมพระนี้ในการสร้างโอกาสในการแสวงหาการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนเจ้าชะตาใดที่ไม่มีทุนหรือไม่ได้ร่ำรวยมากนัก ก็ต้องอาศัยวิชาความรู้ ซึ่งเป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี มาช่วยเป็นกำลังในทางหนึ่ง หากว่าท่านนั้นไม่รู้ว่าจะทำอะไร ท่านนั้นก็จะต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม จากสิ่งที่ยังไม่รู้ ยังไม่ทราบ หรือถ้าหากท่านนั้นมี skill พิเศษมีความสามารถเฉพาะ ก็สามารถต่อยอดในการแสวงหา ช่องทางทางการเงินได้เป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างไรนั้นชาวลัคนาราศีกุมในปีนี้ก็ยังไม่ดีนักที่จะลงทุนอะไรมากมายด้วยเงินก้อนใหญ่ เพราะพระราหูนั้นก็ยังสถิตอยู่ในการเงินของท่าน จึงต้องอาศัยวิชาความรู้ กำลังความสามารถ ช่องทางที่ตนเองมี อาจจะทำแบบจับมือ เสือมือเปล่า เป็นคนกลางเป็นนายหน้าจะดีที่สุดค่ะ และควบคุมรายจ่ายของท่านในการตอบสนองความต้องการ ความอยากของท่าน ถ้าสิ่งใดที่ไม่จำเป็นก็ตัดปัญหาความวุ่นวายในเรื่องของการเงินไปได้ ส่วนดาวมฤตยูนั้น ถือว่ามีผลต่อดวงชะตาของท่านเป็นอย่างยิ่ง ดาวมฤตยูมากุมร่วมกับดาวพฤหัสบดีเช่นนี้ ก็เกี่ยวพันกันในภพเรือนพันธุของท่านโดยตรงคำนิยามของดาวมฤตยูนั้น ก็อธิบายความถึงภัยอาเพศการพลิกผันสิ่งแปลกๆในชีวิตของท่าน ดาวมฤตยูในภพนี้ก็มีทั้งคุณและโทษ และในการตรวจสอบดวงชะตา พื้นดวงของท่าน ดาวมฤตยูบางดวงชะตานั้น ดาวมฤตยูก็ให้คุณบางดวงชะตานั้น ดาวมฤตยูก็ให้โทษหากดวงชะตาของคุณนั้นก็จะให้คุณในเรื่องเกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน การซื้อขายที่ดิน มีโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การมีทรัพย์สินเป็นหลักฐาน มีฐานะที่ร่ำรวยมั่นคง หรือการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ เป็นผู้จัดการบริษัทเจ้าของบริษัท หรือธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวของท่านในทางตรงกันข้ามหากดาวมฤตยูนั้นไม่ให้คุณกับดวงชะตาใด ก็จะแสดงถึงเส้นทางของครอบครัวท่านที่อาจจะมีความไม่แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย หรืออาจจะมีการพลัดพรากจากญาติ พี่น้อง จากเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือพลัดพรากจากถิ่นกำเนิดเดิมของเจ้าชะตา ก็เป็นไปได้ หรือถ้าหากมีดาวอังคารและดาวเสาร์กุมร่วมหรือทำมุมก็อาจจะทำให้โทษในเรื่องของอุบัติเหตุในความประมาทเลินเล่อของท่าน หรือถ้าหากดาวเนปจูนทำมุมเสียกับยูเรนัสในภพนี้ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกขโมย การหลอกต้มตุ๋น การถูกหลอกถูกโกง เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ยิ่งถ้าดาวพฤหัสบดีทำมุมเสียด้วย มักจะมีเรื่องเสียหายกับความรีบร้อน ความสะเพร่าของเจ้าของชะตากรรม การคิดการอ่าน คาดการณ์ คาดผลผิด ก็เป็นไปได้ และอาจจะมีความยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย และการหมุนเงินที่เกินตัวของท่าน ดังมีคำประพันธ์ของบูรพาจารย์ ที่ได้กล่าวถึงมฤตยูในภพนี้ว่า มฤตยูสู่เรือนพันธุ เล่าจะสูญเสียผงเผาที่รัก หลายทั้งหมู่ญาติอาพาธไม่รู้ ไว้ต้องยากกายกังวล ทรมานดาวมฤตยู เคลื่อนที่มาสถิตในภพเรือนพันธุของท่านในปีนี้ ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกับดาวพฤหัสบดี ถือว่าเป็นดาวที่ให้ความเพลิดเพลิน ความพลิกแพลง ปรับเปลี่ยนในวิถีชีวิตของท่านเป็นอย่างมาก ถึงแม้ลัคนาราศีกุมนั้นจะมีดาวพระเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนตตุตัวตนของท่าน หรือพระราหูที่ยังสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระ แต่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็ยังมีผลดีในเรื่องของการเงินและทรัพย์สินเงินทองที่จับต้องได้ง่ายกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมา แต่ถึงอย่างไรนั้นก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความใจใหญ่ใจโต ความใจป๋า ความใจปั้มของเจ้าของชะตากรรม ในการร่วมทำทุนอะไรด้วย เงินมากๆเพื่อหวังผลการตอบแทนในระยะยาว เพราะการทำธุรกิจประเภทกักตุนสินค้า หรือประเภทซื้อมาขายไปอย่างมากๆ ก็อาจจะทำให้สภาพการเงินของท่านนั้น เกิดการสภาพคล่อง หรืออาจจะจมสูญไปกับสิ่งที่ลงทุน ยกเว้นเสียแต่ว่าเงินนั้นจะเป็นเงินเย็นเท่านั้น จนกว่าจะถึงการย้ายของดาวพฤหัสบดี ในวันที่ 15 พฤษภาคมปีหน้า สภาพการเงินของท่านนั้นจะดีกว่าเดิมมาก ส่วนในรอบปี 2567 นี้ หากท่านใดที่มีเงินมากหน่อยไม่ขัดสนทางด้านการเงิน ก็เป็นปีที่ท่านนั้นจะได้ขยับขยายซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ซื้อยวดยานพาหนะ หรือการปรับปรุง การซ่อมแซม สร้างการขยายที่อยู่อาศัย รวมถึงการสร้างบริษัท การประกอบกิจการใหม่ๆ ที่เป็นการแสวงหาเงินใหม่ของท่าน ด้วยผลของกระดุมพระสถิตในภพเรือนพันธุนี้ จึงเป็นการสร้างโอกาสที่ดีในการขยับขยาย ซึ่งเป็นอิทธิพลของลาภะในเมื่อรวมความแล้ว ในช่วงปีนี้เป็นปีที่ท่านนั้นจะมีรายจ่ายเกี่ยวพันในเรื่องของพันธุ โดย ถ้าพูดในเรื่องของการใช้จ่ายนั้น ชาวลัคนาราศีกุมก็ยังมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก การเลี้ยงดูดูแลช่วยเหลือคนในครอบครัว หากว่าเจ้าของชะตาใดนั้นไม่เดือดร้อนในทางการเงิน ก็ไม่มีปัญหาเท่าใดนัก จึงขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้น จงมีสติมีความคิดรอบคอบในการบริหารจัดการ ทั้งชีวิตครอบครัว และในกิจการงานของท่าน และประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์กับญาติสนิทมิตรสหาย พี่น้องครอบครัวของท่าน เพราะเกณฑ์ชะตาของชาวราศีกุมในปีนี้ จะมีความเกี่ยวพันกับญาติพี่น้อง เกี่ยวกับหลักทรัพย์และทรัพย์สินอันที่จะเป็นหลักฐานแก่ชาวชะตา โดยเฉพาะจึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเหตุอันพึงไม่สมควรที่จะเกิดขึ้น ซึ่งถ้าหากพิจารณาตัดสินบนความผิดพลาดของตนแล้ว นั่นก็อาจจะเกิดคดีความ หรือความสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง หรือคนในครอบครัว ก็อาจจะถึงที่สุดได้ เพราะการที่ดาวมฤตยูสถิตร่วมกับดาวพฤหัสบดีในภพพันนั้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้เจ้าชะตานั้นพลิกกับตาลปัตรไปมาได้ เพราะเป็นปีที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมนั้น จะพบเจอกับความรุ่งโรจน์ความร่ำรวย ไม่ว่าจะเป็นทุนเดิมในดวงชะตาของท่าน หรือได้รับมรดกพินัยกรรมในทางใดทางหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นแสวงหาความรุ่งโรจน์ การลงหลักปักฐานในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งขึ้นมาได้บ้าง หรือบางเจ้าชะตานั้น การที่ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ให้คุณเช่นนี้ บางเจ้าชะตานั้น หากไม่มีหลักทรัพย์หรือฐานะความมั่นคงที่ดี ก็อาจจะให้คุณในเรื่องของการใช้องค์ความรู้ ความสามารถของตนเอง ในการสร้างเนื้อสร้างตัว และพัฒนาชีวิตของเจ้าตา ให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย มั่งมีเงินทองจวบจนสร้างหลักฐานในการใช้ชีวิตได้ สรุปความว่าปีนี้นั้นเป็นปีทองของชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดี และดีจนถึงต้นปีหน้า รวมไปถึงการย้ายของราหูและดาวพระเสาร์ในช่วงต้นปีหน้าก็ถึงจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น และน่าติดตามในดวงชะตาราศีของชาวลัคนาราศีกุมที่จะส่งผลดีไปอีกหลายปี ก็ขออวยพรอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีกุมนั้น มีความสุขมีความเจริญ ในยศถาบรรดาศักดิ์ลาภสักการะ ความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง มั่งมีสีสุขในชีวิตทุกๆท่าน ทุกคน มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ